สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง พามากินข้าวครับ ข้าวกับป่นกบ ผักเต็มถาดเลยครับ มาครับมา พิเศษคือต้มหน่อไม้ครับ มื้อนี้มีต้มหน่อไม้ มาเด้อพี่น้องมา ข้าวนำกันครับ มา มา มาพี่น้อง มาเลยครับ ผักกาดไก่เคียครับ ป่นกบครับ เป็นแหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้กิมซุงครับ ต้มหน่อไม้ โอ้ แซ่บ ถืกกันพอดีครับ มาพี่น้องมา มันเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมกินข้าว ผักกาด ผักกาดซอยครับ กินกับป่นกบ มื้อนี้กินแบบด่วนครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลย มันฟ้าว ฟ้าวทำงาน <laughs> มาครับมา มันถึงหม้อ สุหม้อกรอบๆ ต้มหน่อไม้แบบแซ่บเลยครับ ปอกง่ายๆ เนาะ ปอกแล้วกัด ปอกแล้วกัดเลย มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ ป่นกบ ป่นกบกับต้มหน่อไม้ อาหารเร่งด่วนครับผม บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วมื้อนี้ แม่บ้านเฮ็ด ผมฟ้าวครับ ฟ้าวนำงานแก้ จักงานแก้งานสิเอาเนาะครับเนาะ ไปฟ้าว เอ้ย บ่มีพิธีให้พี่น้องเบิ่งได้มื้อนี้ กินให้เบิ่งเอา <laughs> มาลักกินอยู่ในครัว เครือม่วง ทีเด็ดครับ ต้มแหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้กิมซุง น้องเอามาฝาก มาแต่อุบลครับผมนะครับ คือกันเป็นหยังเนาะครับเนาะ
ไปตลาดนัดบ่เจ้า บ่ได้ไปยาย ข่อยบ่ได้ไป
สมอกรอบๆ ครับ สมอขาวๆ ครับ กรอบดี
ไป ไป เช้านี้
สมอมาแต่บ้านเฮา น้องสาวเอามา น้องสาวมาแต่บ้าน เพิ่นเลยเอามาฝาก หน่อไม้น้องไผ่ <laughs> น้องไผ่เอามาให้ สมอน้องสาวมาให้ โอ้ย มีแต่มีผู้เอามาให้ <laughs> หนุ่มเมืองชลบ่มีเวลาไปหาหยังกินเลยช่วง ป่นกบกะกบน้องสาวเอามาแต่เดือนก่อนนี่ ใส่ตู้เย็นไว้ บ่มีเวลาเฮ็ดกินจักเทื่อก็เลยป่นกับต้มหน่อไม้ สิเฮ็ดยามใดก็บ่มีเวลาครับ คาเฮ็ดแต่งาน ยุ่งมากช่วงนี้ บ่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ เลย มีแต่ลุยงานอยู่บ้านครับ ก็เลยบ่มีเวลาได้ไปทางไหนเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกันครับ แซ่บๆ ฟ้าวๆ ครับ ฟ้าวงาน กินแบบด่วนด้วยครับ แจ่ว อย่างแซ่บเลย สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็จะไว้ส่ำนี้ครับ <coughs> ฝากงานครับ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณผู้ที่มาติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลกะสิขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ข้าวกับป่นบ่เบิดครับ ยังหลาย ต้มหน่อไม้ก็ยัง ผักก็ยัง ไป บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ